สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 259 ท่านเจ้าพระยาเรืองที่ท่านกล่าวเช่นนี้ใช่มีอันใดคิดชี้แนะผู้น้อยหรือไม่เก๋อหลู่หันกลับไปมองถามนี่เวีย นี่เวียไม่ได้กล่าวตอบเก๋อหลู่เพียงแต่หันไปมองชายหนุ่มอีกคนด้านข้าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่รู้จักมักคุ้นอีกฝ่ายดีสักเท่าไรแต่มันก็รู้ว่านี่เป็นศิษย์น้องที่ต้วนหลิงเทียนหลานมันพามา เนื่องจากหลานชายของมันมั่นใจในตัวหนุ่มน้อยนี่เช่นนั้นตัวมันเองก็เลือกที่จะเชื่อถืออีกฝ่ายเช่นกัน หนุ่มน้อยที่ว่านี้ก็คือโม่อี้นั่นเอง โม่อี้พยักหน้ารับคราหนึ่งเมื่อเห็นสายตาของนี่เวีย มันลุกขึ้นยืนช้าๆก่อนที่จะก้าวอาดๆเดินออกไปพื้นที่ว่างเบื้องหน้าอย่างสงบเผชิญหน้ากับเกอหลู่โดยไม่หวั่นเกรงใดๆใบหน้าโม่อี้นี้แน่นอนว่าต่อให้เป็นคนของนภาล่องก็ไม่คุ้นเคยกันสักคน อายุของชายหนุ่มคนนี้ท่าทางแล้วมิควรเกิด23ปีใหญ่เจ้าพระยาถึงให้เขาออกมาตอนนี้กันเล่า เป็นไปได้หรือที่หนุ่มน้อยผู้นี้จักมีความแข็งแกร่งกว่าพระยาน้อย ความคิดในหัวของคนนภาล่องล้วนเป็นไปในทิศทางเดียวกันเช่นนี้ เพราะจะอย่างไรอายุของโม่อี้ก็น้อยเกินไป ราชาที่นั่งโต๊ะหน้าสุดเองก็เผยแววตาประหลาดใจเล็กน้อย ทั้งยังมองโม่อี้ด้วยความสงสัย ผู้บัญชาการต้วนชายหนุ่มผู้นี้ดูเหมือนจะเดินตามเจ้ามาใช่หรือไม่ราชาส่งเสียงกล่าวถามต้วนหลิงเทียน มันยังจดจำได้ว่าตอนที่กลุ่มของต้วนหลิงเทียนและเจ้าพระยาก้าวเข้ามาที่ท้องพระโรงชายหนุ่มคนนี้เดินติดตามต้วนหลิงเทียนมาไม่ห่าง และท่าทางอีกฝ่ายยังดูเคารพต้วนหลิงเทียนไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นตัวมันเองก็รู้จักเจ้าพระยาเรืองฤทธิ์นี่เหวียดี มันย่อมล่วงรู้ว่าหากนี่เหวียไม่มั่นใจย่อมไม่อนุญาตให้ชายหนุ่มนี้เข้าประลองเป็นแน่ เขาเป็นศิษย์น้องของข้าเองต้วนหลิงเทียนยิ้มยิ้มบางๆพร้อมส่งเสียงตอบ ศิษย์น้องราชาย่อมตกใจไม่น้อยที่ชายหนุ่มผู้นั้นกลับถูกต้วนหลิงเทียนเรียกว่าศิษย์น้องนั่นหมายความว่าชายหนุ่มนั่นย่อมเป็นศิษย์ของนิกายอันน่าเกรงขามของอาณาจักรพนาคารามเช่นกัน โม่อี้จับจ้องไปยังเก๋อหลู่ด้วยสายตาสงบกล่าวแนะนำตัวออกมาพร้อมพยักหน้าทักพอเป็นพิธี ตั้งแต่ที่โม่อี้ก้าวเดินออกมาคิ้วเก๋อหลู่ก็ขมวดเป็นปมแต่แรกแล้ว มายามนี้เมื่อได้ยินโม่อี้กล่าวแนะนำตัวเองใบหน้าของมันก็จมลงทันทีเด็กน้อยเจ้ามิใช่คู่มือข้า ถอยกลับไปเสีย ถึงแม้ชายหนุ่มเบื้องหน้าจะมีพรสวรรค์มากแค่ไหนก็ตาม แต่ชายหนุ่มที่อายุเพียง23ปีจะแข็งแกร่งได้สักเท่าใดกัน มันเป็นถึงผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งถึงมันจะได้รับชัยชนะจากเด็กน้อยนี่มันก็ไม่ได้รับชื่อเสียงอันใด โม่อี้ดูเหมือนว่าผู้อื่นจะดูแคลนเจ้าไม่น้อยเลยนะ ตอนนี้เองพลันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นเข้าหูทุกคน เป็นคนของต้วนหลิงเทียนทันใดนั้นเองทุกสายตาของผู้คนของอาณาจักรพาล่องก็หันไปมองอย่างร่างต้วนหลิงเทียนที่นั่งข้างราชา หนุ่มน้อยคนนี้ถูกพามาโดยต้วนหลิงเทียนเช่นนั้นหรือ หัวใจของพวกมันสั่นไหวในทันใด พวกมันย่อมรู้ดีแก่ใจว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ต้วนหลิงเทียนไปที่ใดมา ดูเหมือนว่าหนุ่มน้อยผู้นี้สมควรมาจากนิกายอันน่าเกรงขามในอาณาจักรพนาคารามเช่นกันตอนนี้คนของอาณาจักรพาล่องไม่กล้ามองข้ามดูเบาหนุ่มน้อยผู้นี้อีกต่อไป เอกอัครราชทูตของอาณาจักรตะวันรุ่งเองก็มองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยหน้านิ้วคิ้วขมวดหากไม่ติดว่าอีกฝ่ายนั่งข้างราชาของอาณาจักรนี้และมีลักษณะโดดเด่นล่ะก็มันคงด่าทออีกฝ่ายให้บรรพบุรุษสะดุ้งไปแล้ว ไอ้หนุ่มนั่นมันกล้าดูแคลนอัจฉริยะของอาณาจักรตะวันรุ่งอย่างเก๋อหลู่หรือไร แต่พริบตาต่อมาฉากที่สะท้อนในแววตาทำให้ตัวเอกอัครราชทูตแห่งอาณาจักรตะวันรุ่งต้องหน้าซีดลงไปในทันใด เพราะเมื่อสิ้นคำต้วนหลิงเทียนโม่อี้เองก็เริ่มเคลื่อนไหว พริบตาพลังงานต้นกำเนิดก็พวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างดั่งไอน้ำสีขาวเหนือขึ้นไปไอพลังฟ้าดินก็ตอบรับความแข็งแกร่ง พร้อมเผยเงาร่างช้างแมมมอธโบราณออกมา200ตัว ยามนี้เงาร่างช้างแมมมอธโบราณ200ตัวที่ลอยอยู่เหนือศีรษะโม่อี้อย่างเด่นชัดแผ่ซ่านสภาวะพร้อมรบราวกับสามารถปะทุพลังออกมาได้ทุกเมื่อทำให้ทุกผู้ที่ชมดูตื่นตาตื่นใจไม่น้อย ขั้นแรกระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นแรก เขาอายุเท่าใดกัน พรสวรรค์อะไร นี่ยังแข็งแกร่งเหนือชั้นยิ่งกว่าอัจฉริยะของอาณาจักรพาล่องอย่างต้นหรูเฟิงเมื่อ20ปีที่แล้วเสียอีก ช่างน่ากลัวยิ่งนัก นี่น่าหรือผู้ฝึกยุทธอัจฉริยะของอาณาจักรพนาคาราม ทางฝั่งอาณาจักรพาล่องนั้นทุกผู้คนของตระกูลใหญ่รวมถึงประมุขตระกูลล้วนตกตะลึงอึ้งค้างกันทั้งสิ้น พวกมันสัมผัสได้ถึงความตื่นตระหนกในใจที่ไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ราชาเองก็ฉีกยิ้มออกเมื่อเห็นฉากเรื่องราวตรงหน้าแต่จะอย่างไรในใจก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน เจ้าเอกอัครราชทูตของอาณาจักรตะวันรุ่งป้าราวกับมีมือผู้ใดมาบีบรัดกุมลำคอมันเอาไว้สีหน้าของมันแดงก่ำเมื่อเห็นเงาร่างช้างแมมมอธโบราณ200ตัวเหนือหัวโม่อี้มันคล้ายลมหายใจติดขัดไม่อาจสูดอากาศเข้าไปได้ กล่าวอะไรไม่ออกอยู่นาน ชายหนุ่มคนนี้สร้างความตกตะลึงให้มันหนักหนาแล้ว ดูเหมือนข้าจะประเมินเจ้าต่ำไปเก๋อหลู่ที่อยู่ไม่ไกลจากโม่อี้ตอนนี้เผยสีหน้าเคร่งเครียดจริงจังออกมา โม่อี้ยังคงมองเก๋อหลู่ที่เรียกดาบสามชือออกมาถือไว้ในมือด้วยสายตาสงบ ยาเมื่อมันเห็นท่าทางโม่อี้ยังไม่แยแสอะไรทำให้มันไม่สบอารมณ์ชิงลงมือเคลื่อนไหวก่อนในทันใด วุ้มมัม ดาบวิญญาณที่มันชักออกมาถือในมือเริ่มรับพลังงานต้นกำเนิดที่ถ่ายทอดลงไปจนตัวดาบเริ่มเรืองแสงเปล่งประกายเผยอำนาจเพิ่มพูนความแข็งแกร่งออกมา เหนือร่างเกอหลู่อีก56เงาร่างช้างแมมมอธโบราณปรากฏออกมาข้างๆ200ช้างแมมมอธโบราณ ผลการเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของดาบวิญญาณ ดาบวิญญาณระดับ7ตอนนี้ผู้คนของอาณาจักรนภาล่องมากมายล้วนตกใจ พวกมันไม่คิดเลยว่าเก๋อหลู่แห่งอาณาจักรตะวันรุ่งนี้ไม่ใช่แค่ผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่1เท่านั้นแต่มันยังมีความสามารถถึงขั้นครอบครองอาวุธวิญญาณระดับ7ไว้ได้ แม้ว่าอาวุธวิญญาณระดับ7จะเหนือกว่าอาวุธวิญญาณระดับ8เพียงแค่ขั้นเดียวแต่ความต่างของมันอยู่ที่อำนาจเพิ่มพูนถึง 10% แล้วผลของอำนาจที่ต่างกัน 10% คืออะไรน่าหรือ หากผู้ฝึกยุทธวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นแรกใช้ออกด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดโดยไร้อาวุธวิญญาณความแข็งแกร่งของผู้ฝึกยุทธคนนั้นสมควรมี200ช้างแมมมอธโบราณ อำนาจที่เพิ่มพูน 10% นี้ก็เทียบได้กับ20ช้างแมมมอธโบราณ กล่าวง่ายๆว่าหากโม่อี้มีเพียงอาวุธวิญญาณระดับ8ไร้อาวุธวิญญาณระดับ7เช่นเดียวกันกับเกอหลู่ความต่างของทั้งสองย่อมมากถึง20ช้างแมมมอธโบราณ หน้าของเจ้าพระยาเรืองฤทธิ์นี่เหวียเริ่มมืดลง เรื่องราวตรงหน้านับว่าเหนือความคาดหมายของมันอยู่บ้าง หากมันล่วงรู้ว่าอีกฝ่ายครอบครองอาวุธวิญญาณระดับ7หลักก็มันคงเอาอาวุธวิญญาณระดับ7ที่ตัวเองมีให้โม่อี้ยืมไปใช้ตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้มีเพียง3คนบนโต๊ะหัวแถวที่ยังสงบไม่แสดงท่าทีร้อนรนอะไร ต้วนหลิงเทียนย่อมไม่ทุกข์ร้อนอะไรอยู่แล้ว เพราะเขารู้ดีว่ากระบี่ที่โม่อี้ใช้มีก็ระดับ7เช่นกัน ราชาเองก็สงบใจอยู่ได้เพราะเห็นต้วนหลิงเทียนไม่ทุกข์ร้อนมันย่อมเชื่อถือต้วนหลิงเทียน ส่วนองค์หญิงปี้เหยาที่สงบอยู่ได้ เพราะหลับหูหลับตาเชื่อมั่นในตัวต้วนหลิงเทียนอย่างไร้เงื่อนไขใดๆเอกอัครราชทูตของอาณาจักรตะวันรุ่งป้าเอ๋อเมื่อเห็นสีหน้าท่าทางของคนอาณาจักรนพาล่องมันก็อดไม่ได้ที่จะเผยความยินดีและพึงพอใจออกมาพวกเจ้าทุกคนคงคิดไม่ถึงละสิ ว่าข้าจักมอบดาบวิญญาณระดับ7ให้เก๋อหลู่หยิบยืมแต่แรกแล้ว ทว่าต่อมาเมื่อป้าเอ๋อมองไปยังโตราชาและเห็นว่าอีกฝ่ายยังคงสงบในใจมันพลันบังเกิดลางไม่ดีขึ้นมา วิง เสียงร่ำร้องของกระบี่พลันดังขึ้นเข้าหูทุกผู้คนเมื่อโมอี้เรียกกระบี่ออกมาพร้อมถ่ายทอดพลังงานต้นกำเนิดลงไป สีหน้าท่าทางของเหล่าอัจฉริยะสามตระกูลใหญ่และดูซีดลงไปในทันใดในแววตายังเผยความยำเกรงออกมาเมื่อมองไปยังร่างชายหนุ่มเบื้องหน้า เพราะพวกมันเห็นชัดถนัดตาว่าเหนือร่างของชายหนุ่มผู้นี้กลับมีจำนวนเงาร่างช้างแมมมอธโบราณเท่าเทียมกับเก๋อหลู่ พวกมันย่อมรู้ดีว่าเรื่องนี้หมายถึงอะไร กระบี่วิญญาณระดับ 7ที่แท้โม่อี้กลับมีกระบี่วิญญาณระดับ7ไว้ในครอบครอง พินาศไปเสียเก๋อหลู่ที่ลงมือก่อนเริ่มมีโทสะออกมาไม่น้อยเมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่แยแสมันถ่ายทอดพลังงานต้นกำเนิดทั้งหมดลงดาบ เตรียมใช้วิชาดาบประจำกายแล้ว ทันใดนั้นดาบวิญญาณระดับ7ในมือเก๋อหลู่เต็มเปี่ยมไปด้วยคลื่นคลั่นสีขาวราวน้ำนมจากพลังงานต้นกำเนิดอันเกรี้ยวกรดครอบคลุมเอาไว้ ทันใดนั้นเองพลังงานต้นกำเนิดสีขาวนั่นก็กลับกลายเป็นดาบขนาดใหญ่ยาว3 เมตรฟันฟาดไปทางโม่อี้ด้วยสภาวะดุร้ายปานคนจะสะบั้นแยกขุนเขา ดูเหมือนอีกฝ่ายคิดอำมหิตหมายสับผ่ากลางแยกร่างโม่อี้เป็นสองเสี่ยง วิชากระบี่7ดาวพื้นฐานสีหน้าของโม่อี้ยังไม่ไปแปรเปลี่ยนเมื่อพบพานการคุกคามจากดาบเล่มเคืองของเก๋อหลู่มุมปากมันขยับพึมพำออกมาเล็กน้อย ทันใดนั้นเองกระบี่วิญญาณระดับ7ในมือโม่อี้ก็เริ่มสั่นสะท้านอย่างรุนแรงตัวกระบี่ถูกโม่อี้ยกแทงขึ้นชี้ฟ้าด้วยท่วงท่าราวเซียนสวรรค์ใช้พู่กันจรดผืนผ้าเวลาเดียวกันนั้นเองเสียงดังคำรามจากกระบี่พลันระเบิดออกมากึกก้องในอากาศ พริบตาต่อมา ฟึบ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  กระบี่ในมือโม่อี้ที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดนั้นพลันมลายหายไปก่อเกิดเป็นรังสีกระบี่ไร้สภาพ7สายพวยพุ่งออกไปยังพลังดาบไร้สภาพเล่มเคืองของเก๋อหลู่ รังสีกระบี่ทั้ง7นั้นแลไปคล้ายกับดาวตก ที่กำลังถาโถมโหมกระหน่ำทะลวงดาบไร้สภาพขนาดใหญ่ เปรียงง รังสีกระบี่แรกทำลายสภาวะเกรี้ยวกราดของดาบไร้สภาพเล่มเคืองจนลดทอนลงไปหลายส่วนตัวดาบยังหดสั้นลงไป เปรียงง รังสีกระบี่ที่สองทำให้ดาบเล่มเขื่องเริ่มจางลงทั้งยังหดสั้นลงไปอีก เปรียงง เปรียงง รังสีกระบี่ที่4 5 6 7ทยอยปะทะกับดาบเล่มเขื่องในเสี้ยวพริบตา ทั้งแต่ละรังสีกระบี่นั้นยังแตกต่างกันไปในแต่ละครั้ง มันไม่ต่างอันใดกับคลื่นในมหาสมุทรระลอกคลื่นถัดมานั้นรุนแรงเกรี้ยวกราดกว่าคลื่นลูกเดิมเสมอ เมื่อรังสีกระบี่ที่6ปะทะดาบไร้สภาพของเก๋อหลู่กระบวนท่าวิชาดาบไม้ตายของเก๋อหลู่ก็ถูกทำลายจนย่อยยับไปแล้วพลังดาบไร้สภาพสลายหายไปหมดสิ้นทั้งตัวดาบวิญญาณเองก็หมองหม่นลงไร้ซึ่งพลังงานต้นกำเนิดใดๆหลงเหลือ เมื่อแสงกระบี่ที่7พุ่งมาถึงดาบวิญญาณในมือเก๋อหลู่ก็ถูกพลังทำลายที่ระเบิดขึ้นซัดเสียปลิดปลิวหลุดมือลอยละลิ้วปลิวคว้างไปปักยังพื้นห่างไกล ทั้งง่ามมือที่จับดาบของเก๋อหลู่ยังฉีกขาดโลหิตไหลหลั่งหยดดังติ๋งติ๋ง และยามนี้ที่ลำคอของมันก็มีกระบี่ทาบทับกระบี่นี้ดั่งเงาที่คืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงันแต่ฉับไว เงียบ ไร้ซึ่งสรรพเสียงสำเนียงใด ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องมายังสองร่างเบื้องหน้า โม่อี้ชายหนุ่มที่ไม่มีผู้ใดรู้จักที่แท้กลับเต็มไปด้วยความร้ายกาจใช้กระบี่วิญญาณระดับ7จี้พาดไปที่ลำคอของอัจฉริยะของอาณาจักรตะวันรุ่ง ตราบใดที่โม่อี้ออกแรงอีกเพียงเล็กน้อยคอหอยของเก๋อหลู่เป็นอันต้องขาดสะบั้นโลหิตทะลักพรั่งพรูขาดใจตาย ข้าแพ้เก๋อหลู่รู้สึกสลดหดหู่ในใจมันยังคงปล่อยให้โลหิตหลั่งไหลออกจากมือไปเรื่อยๆโดยไม่คิดจะสนใจใยดีแม้แต่น้อย มันพ่ายแพ้แล้ว พ่ายแพ้ต่อชายหนุ่มวัยเพียง23ปี อาจบางทีตั้งแต่ชายหนุ่มผู้นี้ใช้ออกด้วยวิชากระบี่ล้ำลึกอันเลิศภพจบแดนนั่นออกมามันก็เสมือนพ่ายแพ้ไปแล้ว นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มันได้เห็นวิชากระบี่ที่เลิศล้ำถึงปานนี้ ในที่สุดผู้ชมทั้งหลายก็หายจากอาการตกตะลึงครู่ต่อมาเสียงสูดลมหายใจเข้าออกระรัวพลันดังขึ้น เป็นวิชากระบี่ที่น่าสะพรึงกลัวอะไรเช่นนี้ วิชากระบี่ของชายหนุ่มผู้นี้ก่อเกิดรังสีกระบี่อันทรงพลังรุนแรงเช่นนั้นถึง7สายยากแยกแยะกระบี่จริงเท็จนอกจากนั้นเสมือนรังสีกระบี่แต่ละสายยังแข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งกว่ารังสีกระบี่ก่อนหน้าแลไปคล้ายกับพายุหดาวตก7ระลอก ช่างน่าตื่นตะลึงอย่างแท้จริง ชีวิตข้านับว่าเกิดมามิสูเปล่าแล้ว เพราะชีวิตนี้ข้าได้เป็นพยานรู้เห็น การสำแดงวิชากระบี่ที่เลิศล้ำสูงส่งเช่นนี้ ผู้คนมากมายของอาณาจักรพาล่องอดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาด้วยมวลอารมณ์ หืม ข้าไม่คิดเลยว่าโม่อี้จะฝึกฝนวิชากระบี่7ดาวพื้นฐานจนบรรลุความสำเร็จในระดับแก่นแท้แล้วเช่นนี้ ต้วนหลิงเทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาสามารถสัมผัสได้ถึงท่วงท่าการออกกระบี่และความไหลลื่นของพลังงานต้นกำเนิดยามแสดงวิชาออกมาของโม่อี้ว่าวิชากระบี่7ดาวพื้นฐานที่โม่อี้ใช้ออกวันนี้นั้นมันไม่ได้ด้อยไปกว่าครั้งที่ตัวบัดซบหวงจี้ใช้ออกตอนประลอง5นิกายใหญ่แม้แต่น้อย การประลอง5นิกายใหญ่ ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมา เมื่อหวนนึกถึงการประลอง5นิกายใหญ่เมื่อ1ปีที่แล้ว มาวันนี้5นิกายใหญ่คงเหลืออยู่เพียงแค่3เท่านั้น นอกจากนี้นิกายทั้ง3ที่เหลือก็ควบรวมเป็นนิกายไตรพนาครามไปเสียแล้ว ว่าแต่มันเพราะอะไรกันแน่ทำไมนิกายบัวปีศาจคมมีด นิกายกุ้ยหยวนและนิกายหิมจันทราถึงต้องมาผนึกกำลังร่วมกันเช่นนี้ ตอนนี้เมื่อต้วนหลิงเทียนนึกย้อนไปถึงเรื่องในวันนั้นวันยอดเขาเทียนชูเขาก็รู้สึกว่าเรื่องราวนี้มีอะไรซับซ้อนยากเข้าใจ เพราะหากจะว่ากันตามหลักเหตุผลแล้วนิกายทั้งสามมันก็สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าพันปีเป็นไปไม่ได้ที่พวกมันจะเลือกละทิ้งนามที่สืบสานมานับพันปีนี้ลงได้โดยง่ายและเลือกกระทำการรวมนิกายอะไรเช่นนั้น เรื่องนี้ดูท่าแล้ว มันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรสักอย่างแน่ต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกตัวเอง ในอนาคตตราบใดที่ข้ามีพลังอำนาจมากพอที่จะทำลายนิกายไตรพนาครามบัดซบนั่นข้าคงรู้เหตุผลและเบื้องหลังเรื่องราวนี้เองในแววตาต้วนหลิงเทียนเผยเจตนาฆ่าฟันออกมาก่อนที่จะเลิกคิดแล้วหันไปมองเรื่องราวด้านล่างและโม่อี้อีกครั้งบ่นพึมพำในใจประมุขหลิงหูอย่าได้กังวลข้าจะช่วยโม่อี้สร้างนิกายกระบี่7ดาวขึ้นมาใหม่ให้จงได้ โม่อี้เองก็นับว่าเป็นบุคคลอันโดดเด่นไม่น้อยท่านที่อยู่ในปโลกหลับให้สบายเถอะ โม่อี้ตอนนี้ที่โต๊ะของจวนเจ้าพระยาทั้งนี่เหวียและนี่เฟินต่างหันมองหน้ากันเองและเห็นแววตาตะลึงของอีกฝ่าย ถึงแม้ว่าพวกมันทั้งคู่จะเตรียมใจมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแต่เมื่อเห็นโม่อี้เอาชนะเก๋อหลู่ด้วยสองตาตัวเองพวกมันก็อดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกในใจ นี่น่าหรือตัวตนที่มาจากอาณาจักรพนาคาราม แล้วทุกคนที่มาจากนิกายในอาณาจักรพนาคารามไม่ธรรมดาเช่นนี้หรือไม่ มุมปากของนี่เหวียและนี่เฟินเผยรอยยิ้มขื่นขมออกมาพวกมันรู้สึกเหมือนเวลาในชีวิตของพวกมัน ได้เสียเปล่าไปอย่างไร้ประโยชน์ เมื่อต้วนหลิงเทียนเห็นโม่อี้เอาชนะอีกฝ่ายได้แล้วเขาก็คิดว่าเรื่องราวในวันนี้คงสิ้นสุดลงเสียที เพราะสำหรับเขาแล้วเรื่องราวการประลองของอัจฉริยะระหว่างอาณาจักรทั้งสองมันก็ไม่ต่างอะไรกับเรื่องขำขันสนุกสนานเท่านั้น อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเอกอัครราชทูตของอาณาจักรตะวันรุ่งจะไม่ยอมเลิกราและยอมจบเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ เจ้าเรียกว่าโมอี้เช่นนั้นหรือเอกอัครราชทูตของตะวันรุ่งป้าเอ๋อจับจ้องมองไปยังโมอี้ด้วยสายตาเพ่งพินิจพร้อมกล่าวถามออกมาอย่างจริงจัง โมอี้เพียงพยักหน้ารับคำอย่างไม่แยแส แล้วเจ้าใช่คนของอาณาจักรรณภาล่องหรือไม่ป้าเอ๋อกล่าวถามสืบต่อออกมาทันใดทั้งยังลุกขึ้นพร้อมใช้แรงกดดันระดับครึ่งก้าวธรรมชาติกดทับไปที่ร่างของโมอี้ ดวงตาของมันเผยความดุร้ายออกมาทั้งยังถลึงตามองไปยังโมอี้เขม็งราวกับมันต้องการชมดูว่าโมอี้จะเผยพิรุธยามโกหกอะไรทำนองนั้นหรือไม่ การกระทำของป้าเอ๋อนี้นับว่าเหนือความคิดคาดของทุกคนมากนัก ตอนนี้คนของอาณาจักรรพาล่องเองก็เริ่มนั่งไม่อยู่เฉยค่อยๆเผยท่าทีไม่พอใจขึ้นมาบ้างแล้ว เอกอัครราชทูตป้าเอ๋อ ท่านทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรนี่เหวียเป็นคนแรกที่ทนไม่ไหว ใบหน้าของมันจมลงพร้อมกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงเข้มขรึม ต้องขอล่วงเกินแล้วท่านเจ้าพระยา ข้าเพียงแค่ต้องการล่วงรู้ความเป็นมาของสหายน้อยโมอี้ผู้นี้เท่านั้นข้าย่อมรู้ดี ว่าเมื่อสหายน้อยโมอี้มีระดับบ่มเพาะสูงล้ำถึงเพียงนี้ตั้งแต่มีอายุได้มีเท่าไหร่ เขาย่อมมิใช่ชนชั้นอันต่ำทรามแต่ข้ามาเยือนอาณาจักรรณภาล่องตั้งหลายวันกลับมิเคยได้ยินข่าวลืออันใดเกี่ยวกับเขาเลยสายตาของป้าเอ๋อตั้งแต่ต้นจนจบยังไม่ละออกจากโม่อี้แม้แต่น้อย กล่าวถามออกมาอย่างสงบ คราวนี้เป็นการประลองกระชับมิตรระหว่างอาณาจักรตะวันรุ่งข้ากับอาณาจักรรณภาล่องท่าน หากท่านใช้คนที่ไม่ได้มาจากอาณาจักรรณภาล่องเช่นนี้ใยมิใช่พวกท่านละเมิดข้อตกลงที่ข้าได้กล่าวไว้กับฝ่าบาทหรือไร โม่อี้ยังมีอายุเพียง 23 ปีเท่านั้นแต่กลับมีระดับบ่มเพาะสูงถึงวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นแรกกระทั่งยังใช้วิชากระบี่อันเลิศล้ำสูงส่งเช่นนั้นอีกกล่าวได้ว่ามันช่างเป็นบุรุษที่มีความสามารถสูงส่งและสมบูรณ์แบบ เท่าที่ป้าเอ๋อคิดหากโม่อี้ผู้นี้เป็นคนของอาณาจักรรพาล่องจริงเหตุชนะบุรุษมากสามารถเช่นนี้กลับไร้นามในอาณาจักรรพาล่อง ชื่อโมอี้สมควรต้องกระจายไปทั่วอาณาจักรระบือลือลั่นรู้กันไปทั่วแล้ว แต่ยามที่โมอี้ปรากฏตัวออกมา มันกลับสังเกตเห็นว่าผู้คนของอาณาจักรพาล่องก็ทำท่าคล้ายจะไม่รู้จักอีกฝ่ายเช่นกัน มันจึงเริ่มสงสัยความเป็นมาของโมอี้ตั้งแต่ตอนนั้น หากโมอี้แพ้พ่ายคงไม่เป็นไรแต่นี่มันกลับเอาชนะเกอหลู่ได้ขึ้นมา และจากเดิมพันการประลองระหว่างอัจฉริยะของสองอาณาจักรครานี้ผู้ชนะจักได้รับภาษี3 ปีของอาณาจักรดังกล่าวเป็นเงินเดิมพันเช่นนั้นเมื่อมันแพ้หมายความว่าภาษี3 ปีอาณาจักรมันต้องมอบให้อีกฝ่าย แน่นอนว่าเงินภาษีจำนวน3 ปีนี้ไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆมันย่อมไม่เต็มใจยอมจำนนแพ้พ่ายอาณาจักรรณภาล่องด้วยเหตุนี้ นอกจากนี้ที่มันมาเยือนอาณาจักรรณภาล่องก็เพื่อชนะเดิมพันครานี้ ตอนนี้เมื่อมันมีโอกาสที่จะทำให้ชัยชนะของอาณาจักรรณภาล่องเป็นโมฆะใหญ่มันจะไม่กระทำ ไร้ยางอายยิ่ง หรือคนของอาณาจักรตะวันรุ่งแพ้แล้วผ่านเช่นเจ้าทุกคน ดูเหมือนว่าอาณาจักรตะวันรุ่งคิดกลับคำตัวเองเสียแล้วสินะ เหล่าอัจฉริยะของสามตระกูลใหญ่เริ่มกล่าวออกมาด้วยความไม่พอใจพวกมันขุ่นเคืองและมีโทสะไม่น้อย สีหน้าของป้าเอ๋ยยังคงนิ่งไม่แปรเปลี่ยนเพียงหันไปกล่าวสืบต่อออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆพร้อมมองกวาดไปยังทุกคนทุกท่านข้าเพียงทวงความเป็นธรรมเท่านั้นตราบใดที่โม่อี้เป็นคนของอาณาจักรรณภาล่องนี้จริง เช่นนั้นอาณาจักรตะวันรุ่งของข้ายินดีรับความพ่ายแพ้ ป้าเอ๋อพลันหันกลับมาจับจ้องโม่อี้อีกครั้งในทันใดสายตาของมันยังมองเขม็งราวกับจะสาวไส้เค้นความจริงโม่อี้ สหายน้อยโม่อี้ เจ้าเป็นคนของอาณาจักรพาล่องหรือไม่ป้าเอ๋อกล่าวถามออกมาอีกครั้ง เปล่าโม่อี้ส่ายหน้าอย่างไม่แยแสข้าเป็นเพียงตัวแทนของศิษย์พี่ข้าเท่านั้นข้าเองก็ไม่ได้คิดจะคัดค้านอะไรหากเจ้าไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้เพราะข้าไม่ใช่คนของอาณาจักรพาล่อง เช่นนั้นการต่อสู้ครั้งนี้ก็ให้มันเป็นโมฆะไปเสีย แต่ทว่าคราวนี้อัจฉริยะของอาณาจักรท่านต้องไปประลองกับศิษย์พี่ของข้าแทน ศิษย์พี่ คำกล่าวของโม่อี้ทำให้สีหน้าป้าเอ๋อมืดมนพร้อมก้มลงมองอย่างจริงจัง ครู่ต่อมาสายตาของมันพลันเบนไปตกยังร่างต้วนหลิงเทียนที่นั่งข้างราชาทันทีมันไม่รู้ว่าที่แท้ชายหนุ่มผู้นั้นเป็นใคร เช่นนั้นชายหนุ่มผู้นี้เป็นศิษย์น้องของต้วนหลิงเทียนหรือเหล่าอัจฉริยะของสามตระกูลใหญ่อาณาจักรรณภาล่องเข้าใจได้โดยพลันเมื่อได้ยินคำกล่าวของโม่อี้ ไม่ทราบว่าเจ้าคือตอนนี้ป้าเอริตาจับจ้องมองไปยังร่างต้วนหลิงเทียน ซ้ำยังเร่งเร้าแรงกดดันครึ่งก้าวธรรมชาติกดทับไปยังร่างของต้วนหลิงเทียนเต็มกำลัง ต้วนหลิงเทียนเพียงหันมาเหลือบมันมองด้วยสายตาเบื่อหน่ายเจ้าสนุกหรือไม่ สนุกหรือไม่ ป้าเอ๋ออึ้ง ชายหนุ่มผู้นี้กล่าวราวกับมันกำลังละเล่นอยู่อย่างไรอย่างนั้น อย่างไรก็ตามมันสังเกตได้ชัดเจน ว่าชายหนุ่มผู้นี้ไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากแรงกดดันของมันสักเพียงนิดนั่นหมายความระดับบ่มเพาะของชายหนุ่มเบื้องหน้าย่อมมิใช่ชั่ว ตั้งแต่ศิษย์น้องของเจ้ามิใช่คนของอาณาจักรพาล่องแล้ว เช่นนั้นการประลองกับเก๋อหลู่ก่อนหน้าก็ถือว่าเป็นโมฆะไป เพราะมันผิดข้อตกลงเรื่องนี้เจ้าจักว่าอย่างไรป้าเอ๋อค่อยๆเงยหน้ามองไปยังต้วนหลิงเทียนช้าๆถ้าเจ้าไม่พอใจผลการประลอง งั้นเจ้าก็ให้มันมาสู้กับข้าแทนแล้วกันน้ำเสียงของต้วนหลิงเทียนยามกล่าวออกช่างเรียบๆราวกับไม่แยแสหรือสนใจอะไรอีกฝ่ายสักเพียงนิด ป้าเอ๋อขมวดคิ้วขึ้นในทันใดเมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนมีความมั่นใจอย่างมาก ในที่สุดมันก็พยักหน้าและมองไปยังเก๋อหลู่พร้อมกล่าวออกมาเก๋อหลู่ เจ้าไปสู้กับอัจฉริยะของอาณาจักรนภาล่องคนนี้สักครา ป้าเอ๋อรู้แก่ใจดี ว่าครั้งนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของมันแล้ว นอกจากนี้มันยังปฏิเสธที่จะเชื่อว่าชายหนุ่มคนนี้มีพรสวรรค์และความแข็งแกร่งเหนือชั้นกว่าโม่อี้ นี่เพราะอายุของชายหนุ่มผู้นี้ก็ใกล้เคียงกับโม่อี้นัก ถึงแม้ว่าโม่อี้จะเรียกหาอีกฝ่ายว่าศิษย์พี่ด้วยท่าทางเคารพแต่นี่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเพราะมารยาทหรือความแข็งแกร่งไม่ใช่ว่าชายหนุ่มผู้นั้นจะต้องแข็งแกร่งไปกว่าโม่อี้เสียหน่อย แต่ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรมันก็ต้องลองพยายามดูสักตั้ง ขอรับใต้เท้าเก๋อหลู่พยักหน้ารับคำอย่างจริงจังก่อนที่จะเดินออกไปตรงกลางและมองไปยังต้วนหลิงเทียนเชิญเจ้าลงมาชี้แนะข้าด้วย ด้วยประสบการณ์ที่ได้รับมาจากโม่อี้หมาดๆมันย่อมไม่กล้าประมาทผู้ที่ดูอายุน้อยอีกต่อไปแล้ว ในขณะเดียวกันทางด้านโม่อี้ก็กลับมานั่งที่โต๊ะของจวนเจ้าพระยาเรียบร้อย แล้วพร้อมกันนั้นตัวมันรวมถึงนี่เหวียและนี่เฟินต่างมองไปยังเก๋อหลู่ด้วยสายตาเย้ยหยันระคนเวทนา องค์ราชาและองค์หญิงปี้เหยาที่นั่งอยู่ข้างต้วนหลิงเทียนรวมถึงคนของทั้งสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวงก็หันมามองต้วนหลิงเทียนอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยความสนใจ ลงไป ต้วนหลิงเทียนเหลือบมองไปยังเก๋อหลู่ด้วยสายตาเกียจคร้านรำคาญหากเจ้าอยากให้ข้าลงไป นั่นต้องดูก่อนว่าเจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอหรือไม่ หืมสิ้นคำต้วนหลิงเทียนผู้คนกลับกลายเป็นเงียบงันคล้ายคนตาย เพียงเรื่องลงไปประลองกับคู่ต่อสู้ยังต้องดูคุณสมบัติคู่ต่อสู้ก่อนด้วยหรือว่าคู่ควรหรือไม่คู่ควร เรื่องนี้ หยิ่งเกินไปแล้ว ตอนนี้ในใจทุกคนล้วนมีความคิดเช่นนี้ดุจเดียวกัน ต้วนหลิงเทียนจากไปเพียงไม่กี่ปีเขากลับกลายเป็นคนหยิ่งยโสเช่นนี้แล้วหรือผู้คนจากสามตระกูลใหญ่ล้วนอื้ออึงนิ่งค้างไปในทันใด กระทั่งราชาและองค์หญิงปี้เหยาเองก็อดไม่ได้ที่จะต้องตะลึงออกมา นี่เพราะต้วนหลิงเทียนในความทรงจำของพวกมัน ไม่ใช่คนที่จะกล่าววาจาอะไรเช่นนี้ ตอนนี้กระทั่งนี่เหวียนนี่เฝินและโม่อี้เองก็สงสัยว่าทำไมต้วนหลิงเทียนถึงได้กล่าววาจาเช่นนี้ออกมา ถึงแม้ทั้งหมดต่างรู้ดีว่าความสามารถของต้วนหลิงเทียนอาศัยเพียงสะบัดนิ้วก็สังหารอีกฝ่ายได้ง่ายดายแต่จะอย่างไรมันก็ต้องลงไปจัดการอีกฝ่ายข้างล่างมิใช่หรือ แต่ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนดูราวกับไม่มีเจตนาที่จะลุกออกมาประลองเสียด้วยซ้ำ หนุ่มน้อยเจ้าจักมิหยิ่งยโสเกินไปหน่อยหรือเอกอัครราชทูตป้าเอ๋อและเกอหลู่กล่าวออกมาแทบจะในเวลาเดียวกันและสีหน้าท่าทางของพวกมันยังบิดเบี้ยวบูดบึ้งนัก พวกมันเคยพบพานคนหยิ่งยโสโอหังแต่พวกมันไม่เคยเห็นผู้ใดหยิ่งยโสโอหังเช่นนี้มาก่อนเลย แล้วเช่นนั้นข้าจักรู้ได้อย่างไร ว่าข้ามีคุณสมบัติมากพอที่จักให้เจ้าลงมาหรือไม่ เกอหลู่มองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยแววตาอำมหิต น้ำเสียงเย็นเยือกอบอวลไปด้วยเจตนาฆ่าฟัน ในขณะที่เกอหลู่กล่าวคำอยู่นั้นตาของต้วนหลิงเทียนที่จ้องมองมัน ก็เริ่มเปล่งแสงสลัวหนึ่งทว่าแสงนี้พิกลนักแม้มันจะเรืองรองออกมาแต่ก็ไม่มีใครเห็นในแววตาของต้วนหลิงเทียนยามนี้คล้ายมีเปลวเพลิงสอง ดวงลุกโชนขึ้นมา และทันทีที่เกอหลู่กล่าวจบคำ คุกเข่าต้วนหลิงเทียนแผ่เสียงออกมาอย่างเย็นเยือก เสียงสั่งอย่างเผด็จการทรงอำนาจ ดังสนั่นลั่นก้องไปทั้งสวนหลวงทำให้หูของทุกผู้คนสั่นสะท้านไปไม่น้อย ไม่ทันที่ทุกคนจะได้ตอบสนองเรื่องราวใดๆภาพที่จะตราตรึงไปชั่วชีวิตของพวกมันพลันบังเกิดขึ้น เก๋อหลู่ที่แลดูหญิงโยโสหังท่วงท่าเต็มไปด้วยความมั่นใจก่อนหน้ายามนี้กลับกุลีกุจจอคุกเข่าลงพร้อมก้มศีรษะลงอย่างหวั่นหวาดร่างกายของมันยังสั่นเทิ้มไปทั้งร่างกล่าวคำออกมาด้วยน้ำเสียงวิงวอนร้องขอความเมตตาไม่ได้โปรดอย่าทำข้าอย่าสังหารข้าเลยอย่าสังหารข้าเลย น้ำเสียงของเก๋อหลู่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดทั้งยังวิงวอนถึงที่สุดเรื่องนี้ทำให้ทุกคนบังเกิดความเหน็บหนาวสถานไปถึงไขสันหลังยามได้ยิน ดูเหมือนว่ามันจะพบพานกับบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างถึงที่สุด เรื่องนี้มันตอนนี้ไม่มีใครล่วงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนอกจากต้วนหลิงเทียนและเก๋อหลู่ ล้วนแสดงท่าทางงุนงงออกมาทั้งสิ้น มันเกิดอันใดขึ้นกันแน่ ยายเก๋อหลู่ถึงได้รีบกุลีกุจจอคุกเข่าลงไปเมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าวสั่งให้มันคุกเข่า นอกจากนี้เก๋อหลู่ยังเผยความหวาดกลัวออกมาอย่างถึงที่สุดเมื่อเผชิญหน้ากับต้วนหลิงเทียน ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น ทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไปกระทันหันเกินไป เก๋อหลู่เก๋อหลู่เอกอัครราชทูตของอาณาจักรตะวันรุ่งป้าเอ๋อที่ยามนี้สีหน้าหมองคล้ำราวกับจะคั้นออกมาเป็นน้ำหมึกรีบส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดไปยังเก๋อหลู่หมายปลุกให้มันคืนสติ แต่ดูเหมือนว่าเก๋อหลู่จะไม่ได้รับรู้หรือได้ยินอะไรเลย มันยังคุกเข่าอยู่ที่พื้นแล้วโขกศีรษะลงไปอยู่อย่างนั้นข้าคุกเข่าแล้วข้าคุกเข่าต่อท่านแล้วอย่าฆ่าข้าเลยข้าไม่อยากตายได้โปรดไว้ชีวิตข้าน้อยด้วย